รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
จ้าข้าวแกง
มีอะไรบ้างกระถิน
อ้าววันนี้ทานอะไรดี วันนี้มีแกงเขียวหวาน มีต้มยำปลา แล้วก็มีแกงส้มจ้ะ
เอาต้มยำปลาถ้วยหนึ่ง
นะ ไม่ให้ตังค์กูเหรอ
อ้าวโทษที ลืมเลยเดี๋ยวเราทอนตังค์ให้นะ อันนี้จ้า
ขอบใจนะ บ๊ายบาย
อ้าว เป็นไงบ้างจ้าขายดีไหม มีอะไรกินบ้างเอ่ย
ขายไม่ดีเลยเนี่ย ลูกค้าก็ไม่มี เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดี ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ย
เอางี้ไหมไปกับฉัน ฉันมีแหล่งเงินดีนะ เธอไม่ต้องลงทุนมากหรอก เดี๋ยวเธอก็ได้กำไรเยอะนะ
จริงเหรอ
จริงสิ
โอเค งั้นเดี๋ยวกลับร้านไปเลย
เออ ถ้าเก็บร้านแล้วนะ
เออ
โทรหาฉัน
โอเค
เดี๋ยวฉันพาไป เนี่ยที่ที่ฉันจะพาแกมาไปเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันดูไม่น่าไว้วางใจยังไงก็ไม่รู้ว่าแก
โหแกในเนี้ยมันไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกแกจะกลัวอะไรเข้าไปร้อยหนึ่งได้ออกมาเป็นพัน
อืมลองดูก็ได้ไม่เสียหายนี่เนาะ
เออไปเถอะ
ไปไป
อ้าวบังออนอนแอนฉันมีคนมาเพิ่มใหม่หนึ่งคนนะจ๊ะ
เอาอีกกระลาดมานั่งมานั่งมานั่งเร็วเร็วมานั่งเร็วมาเลยมาเลยนั่ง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 
มามานั่งนั่งนั่งมานั่ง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 
เอาแจก
อือหือป๊อกเก้าสองเด้งจ่ายมาจ่ายมา
โอ้ยอีกแล้วเสียอีก
อะไรวะ
อย่าบ่นค่ะอย่าบ่น
แล้ว ได้ตลอดเล
อะไรเนี่ยจ่ายมาค่ะจ่ายมาค่ะจ่ายมาค่ะ
ย เซ็งจังเลยเนี่ย
อืม คิดไม่ผิดเลยที่ตามไปกระหลัดมาเนี่ยจะเอาไงดีนะขายของได้ตั้งนานยังไม่ได้เท่านี้เลย
เอ้ยป๊อกเก้าสองเด้ง
โอ้โห
เออเสียอีก
โอ้
หมดตัวแล้วว่ะ
แล้ว มามาทอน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 ด้วยนะ
มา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 
หมดตัวแล้ว
มาไปไป
เออ
เลิกแล้วนะ
เอ
เอาจะรีบกลับแล้วเหรอ
อ
อืมหมดตัวแล้วเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
ต่ออีกสักหน่อยก็ได้แก
โอ้
อ่าอ่าบายบาย
อ๋อ แล้วแต่ บายโชคดีแล้วกันนะ
จ้ารวมรวมรวม วันนี้ไปเล่นไพ่ดีกว่า เนี่ย แต่ฮะอย่าบอกนะว่าตังค์ไม่มีอ่ะแล้วอย่างนี้จะไปเล่นไพ่ยังไงเนี่ย ชีวิตบัดซบ เล่นไพ่ก็ไม่ได้ของก็ขายไม่ได้ โอ้ยจะทำยังไงดีเนี่ย
อ้าวกระถินเป็นอะไรน่าเครียดเชียว
ก็เครียดนะสิตังก็ไม่มีของก็ขายไม่ได้ไม่รู้จะทำอะไรกับชีวิตแล้วเนี่ย
เธอจะเครียดไปทำไม เธอดูอย่างครอบครัวนั้นสิ เห็นไหมครอบครัวนั้นน่ะมีความสุขได้โดยไม่ต้องพึ่งอบายมุขเลย เธอก็ควรสู้ได้แล้วนะ
ขอบใจนะมาลี
ดีแล้วสู้ๆล่ะขยัน
จ้า รู้นี่มีอะไรมั่งอ่ะ
อะไรมั่งอ่ะ
มีเยอะแยะเลยจ้ะพี่ดูก่อนเลยนะคะ
หมีกินอะไรลูกหมีกินอะไรหมีเอาอันนู้นหมีเอาอันนี้
โอ้ยน่ากินจังเลย เอาสามอย่างเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาอะไรคะ
เอานี้
หมีเอาอะไรลูก ฮะฮะจะกินปลาเอากินปลาไป
ค่ะ
เอาปลา
เอานี้ด้วยค่ะ
ได้แล้วค่ะ
เป็นไงบ้างขายดีไหม
ขายดีมากเลยมาลี
อืมเห็นไหมเราบอกแล้วเพียงแค่เธอขยันแล้วก็อดทนเธอไม่หลงต่อสิ่งยั่วยุเธอก็ขายดี
ขอบใจมากเลยนะที่คำพูดของเธอทำให้ฉันคิดได้อะ
อืมดีแล้ว
อำนาจฝ่ายต่ำและกิเลสไม่สามารถทำให้ชีวิตเราเจริญได้ ขอเพียงแค่ทุกคนไม่หลงต่อสิ่งยั่วยุ มีความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจ ไม่ยอมแพ้ต่ออำนาจฝ่ายต่ำและกิเลส มีความละอายเกรงกลัวต่อบาปตามหลักของศาสนา แค่นี้ชีวิตก็จะมีความสุข เชื่อสิคะ